อาทิตย์นี้แม่อีทยินดีมากเลยค่ะ ตีท้ายครัวเขาจะมาเยือนบ้านแม่อีทจะได้รู้ว่าเคล็ดลับในการครองรักครองเรือน ครองชีวิตคู่ของแม่อีทแล้วก็ครองตัวในวงการมา ห้าสิบ ปีนะแม่อีทมีคติอะไร ที่สำคัญวันนี้แก๊งนางพญาของแม่อีททั้งหลาย รับรองว่าตัวจี๊ดเท่านั้นจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวัง
บอกว่าเป็นเทปที่เจี๊ยวจ้าวที่สุดเลยนะฮะ
จากจาก จากพื้นที่สากๆนะกลายเป็นพื้นที่เรียบและลื่นมากเพราะฉะนั้นนั่งเก้าอี้ต้องเก้าอี้เบาๆระวังนะคะ
เพศหญิงนี่อยู่ยงคงกระพันเขารู้
โอ้ถูกถูกถูก
ถูกไหมฮะ
หนังเหนียวไอ้พวกนั้นน่ะมัน้ทนเราไม่ได้
โอ ฝ่าย
เออ มันไม่มีความอด
ฝ่ายชาย ขอลาไปแล้วก่อน จริงๆแข็งแรงมากสตรองจริงๆฝ่ายชายไม่เหลือแล้ว วันนี้เรามาบ้านแป๊ะอีแม่อีไม่ได้พูดเลยเนาะ มีกับ อาจิมไม่พูดเลยฮะ ไม่ที่บอกก็ฟังมัน กำลังจะถาม
บอกพ่อตอนตอนแรกที่เราไปไปเดทกันครั้งแรกแล้วแม่กินผลไม้พ่อนึกคิดยังไงเขาบอกก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้แม่งต้องเป็นอะไรสักอย่าง
ฟ้าครึ้มครึ้มฝนมาฝนก็ตกฝนก็ตกฝนก็ตก กบก็ล้ออ้ออ้อ กบก็ทำหมดนะที่เนาะเหมาะเตาะ
เป็นเพลงที่สร้างสรรค์ปัญญา อาทิตย์นี้อย่าลืมดูตีท้ายครัวนะคะ
ตีท้ายครัว